สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เพจบ้านสวนสวัสดีนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสาธิตการยีเนื้อตาลนะครับ จากลูกตาลนะครับ ลูกตาลนี้เราก็เก็บมาจากต้นตาลนะครับเป็นตาลหม้อนะครับ ลูกจะใหญ่นิดนึงแล้วก็ จะมีเนื้อเยอะนะครับ เวลาเราบีบเอาเป็นเนื้อออกมาเนี่ย ก็จะได้เนื้อปริมาณเยอะนะครับเดี๋ยวจะสาธิตกันนะครับ ว่าปอกยังไงแล้วเอาเนื้อตาลออกยังไง ตามไปดูเลยครับ วิธีแรกเนี่ยนะครับ เราต้องมีมีดนะครับ แล้วก็เขียงนะครับหม้อเตรียมไว้เลยนะ อันดับแรกปอก แกะหัวตาลออกก่อนครับ เนี่ย หอมมากครับ เราใช้มีดต้องคมๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะ ปอกเปลือกตาลออกนะครับ อย่างนี้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราได้ลูกตาลนะครับ ที่ปอกเปลือกออกแล้วนะฮะ สีสวยเชียวลูกใหญ่แต่เจ้าตาลนี้ไป ล้างน้ำก่อนครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเอาลูกตาลไปล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ ลูกตาลที่เนื้อเนียนๆครับ ให้เตรียมหม้อใบหนึ่งครับ ใส่น้ำสะอาดมาสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมายีเนื้อตาลกันนะครับ ก็ แกะไว้ครับ อะไรที่เป็นเศษดำๆข้างในนี้เราจะเอาออกหมด แกนดำๆนี้แกะไว้หมดนะครับ ลูกนี้มีตั้ง4เม็ดนะครับ มีเม็ดตาล4เม็ด ที่ดำๆนี้แกะออกเลยนะครับ หัวก็แกะออกดำๆ โอเคครับตอนนี้เราได้เม็ดตาลนะครับ4เม็ด แบบนี้ละ เดี๋ยวเราจะทำการยีเนื้อตาลนะครับ ใช้มือนะใช้มือยีเลยยีในน้ำนะครับ ยีไปเรื่อยๆครับผม ค่อยๆบีบแล้วก็ เดี๋ยวมันจะเนื้อมันจะออกมากับน้ำนะครับ พยายามบีบเอาเนื้อเม็ดตาลให้หมดนะครับ ก็ เราจะมีแต่เม็ดนะครับแบบนี้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนหมดตาลหมดหม้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปกรองอีกทีหนึ่งนะครับสักครู่ครับ เอาละครับ หลังจากที่เรา ยีเนื้อตาลนะครับ ที่เป็นลูกๆอย่างนี้จนเสร็จเราก็จะได้น้ำตาลที่เป็นเนื้ออย่างนี้นะครับสำหรับหม้อนี้ผมยีไป2ลูกนะครับ ก็เอามาเทรวมกันนะครับ ทีนี้หลังจากยี เนื้อตาลตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย อุปกรณ์ที่เราต้องทำต่อไปก็คือการกรองเนื้อตาลนะครับ ผมใช้เป็นตะข่ายเขียวแบบนี้นะครับ ตาถี่หรือถ้าเกิดว่าใครมีกระชอนก็ใช้กระชอนได้ตาถี่ๆครับ แล้วก็หม้ออีกใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ การกรองเนื้อต้อง กรองยังไงเอ่ย เทไปเลยครับ เทผ่าน ตะข่ายเขียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะยกตะข่ายขึ้นแบบนี้นะ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวเนื้อตาลลงไป โอเคครับ เสร็จแล้วครับ เราจะได้ เนื้อตาลที่กรองแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ใส่ผ้าห่อแล้วแขวนกัน นะครับ อีกขั้นตอนนึงครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เนื้อตาลที่เรายีจนกรองได้เฉพาะเนื้อตาลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปจะเป็นการ ห่อผ้าแล้วไปแขวนนะครับ เพื่อที่จะเอาเนื้อตาลอย่างเดียว โดยที่เราจะให้น้ำหยดลงไปนะครับ อุปกรณ์ที่มีก็คือหม้อนะครับ1ใบ ผ้าขาวบางนะครับ ผ้าขาวบางอย่างนี้ แล้วก็เชือกนะ ผ้าขาวบางเนี่ยผมใช้2ผืนนะครับ โดยจะใช้ผืนหนึ่งรองข้างล่างครับ นะครับ เดี๋ยวทำเป็น2ชั้นนะครับ โอเคครับ ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเทเนื้อตาลเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เรา รวบผ้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะตุ้มๆอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราใช้เชือกที่เราเตรียมไว้นะครับ คล้องไว้ มัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปแขวนต่อนะครับ โอเคนะครับเนี่ยเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาพวงนี้ไปแขวนนะครับไว้ค้างคืนพรุ่งนี้เช้าก็มาแกะดูกัน ตามเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแขวน ผ้ากันนะครับ ไม่ได้จะเอาเนื้อตาลต้องเตรียมคานแบบนี้ไว้อันหนึ่งครับ แล้วก็ ยกมาเลยอย่างนี้นะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ อย่าให้หล่น เพราะเราต้องทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะครับหนึ่งคืน โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเปิดผ้าดูกันครับผม สวัสดีครับ วันนี้ ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับ เราก็ ไปเก็บนะตาลที่เราแขวนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีน้ำหยดแล้วนะครับ เราจะมาเปิดดูกันว่า เนื้อตาล จะเยอะแค่ไหนครับนะครับ สีเหลืองสวยมากครับ เนื้อตาลนะครับ เดี๋ยวจะเก็บเนื้อตาลใส่ถุงแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ เอาไว้ทำขนมตาลครับผม เนื้อตาลเนียนสวยงามมากครับผม เดี๋ยวจากนี้เราก็จะเอาเนื้อตาลนะครับ ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่ ตู้เย็นนะครับ เก็บไว้ใช้ครับผม มีถุงพลาสติกกับช้อนครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อตาลนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว1ถุงนะครับ เดี๋ยวเราจะมัด ถุงพลาสติกนี้ไว้นะครับ แล้วจะไป แช่ตู้เย็นนะครับ แล้วก็ เอาไว้ทำขนมครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นกัน นะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับผม